Partners for Justice ซีรีส์เกาหลีแนวสอบสวนสายนิติเวชศาสตร์ มีหมอแบ็กบอม แพทย์ด้านนิติเวช ผู้จากขวานผ่าซาก ฉายาของเขาคือ แบ็กหน้าบูด แต่ลึกๆ เขาเป็นคนจิตใจดี ฝีมือก็ดี แบ็กบอมต้องทำงานกับอึนซอน อัยการสาวหน้าใหม่ อึนซอนถูกพ่อแม่ลำเอียง เพราะพ่อแม่รักพี่ชายมากกว่า แต่เธอเลือกเป็นอัยการต่อ อึนซอนมีอัยการรุ่นพี่ชื่อคังฮยอน ที่เสียพี่ชายไปด้วยสาเหตุเงื่อนงำ และกลับไปเกี่ยวข้องกับหมอแบ็กบอม คังฮยอนก็เลยไม่ชอบหมอแบ็กบอม เรื่องนี้ยังมีตำรวจและหมอด้านพิษวิทยาเข้ามามีบทบาทด้วย พอเข้าซีซั่นที่สอง มีการเปลี่ยนตัวละครบทบาทนักพิษวิทยาเป็นแซลลี่ ตัวละครหลักก็ยังเป็นหมอแบ็กบอมกับอัยการสาวอึนซอน และก็ยังมีอัยการจากปูซานชื่อโดจีฮันเข้ามาช่วยด้วยค่ะ อึนซอนต้องมางัดข้อกับหัวหน้าตัวแสบชื่อคังแดชอน ที่สกัดอึนซอนไม่ให้สาวคดีใหญ่ที่เขาเป็นเบื้องหลังใหญ่อยู่ ส่วนหมอจางชอนศัลยแพทย์ผู้มีปมด้อยในวัยเด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูด้วยความรุนแรงจากแม่ เขาเป็นโรคหลายบุคลิกตอนโต โชคร้ายต่อเมื่อต้องเจอกับอัยการตัวร้าย คังแดซอน ที่หลอกใช้เขาให้ทำงาน ในเรื่องมีหลายเคสให้ลุ้นระทึกที่สะท้อนให้เห็นสังคมค่านิยมเกาหลีต่างๆ เช่น การมีความกดดันเรื่องเรียนแต่เด็ก หรือความไม่เท่าเทียมทางเพศ ชื่นชมฝ่ายจัดหาอุปกรณ์ที่ตกแต่ง prop ต่างๆได้เหมือนจริงมาก ฉากห้องผ่าตัดให้บรรยากาศหนาวๆเย็นๆ ด้วยสีน้ำเงิน สีฟ้า ฉากการออกไปเก็บข้อมูลถึงสถานที่จริง การผ่าตัด การให้ข้อมูลความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สารเคมี และยา การลุยที่เกิดเหตุก็ทำดีมากไม่แพ้กัน ตอนจบ จบแบบค้างคา เพราะเหมือนจะมีซีซั่นสามต่อ แต่ก่อนซีซั่นสามจะมา ยังไงก็อย่าไปลืมดูซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองก่อนนะคะ ในช่องทาง Netflix ค่ะ